ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินคุณภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้ข้าราชการครู องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดสลักเหนือ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี นางสาวธัญชนกเนยคำ เกิดวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2520 อายุ 43 ปี จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนทรัพย์ไพรวันวิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก จบระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก เอกคหกรรมศาสตร์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก การประถมศึกษา จากราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2552 ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดสลักเหนือ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดสลักเหนือ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี รวมอายุราชการ 12 ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม โดยมีชั่วโมงการสอน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษมีดังนี้ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ หัวหน้างานฝ่ายงบประมาณ งานรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ ครูเวรประจำวันศุกร์ โครงการอาหารกลางวัน งานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน และผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัยในด้านการมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติ ตามกฎ กติกา แบบแผนของทางราชการ และสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิด ด้านคุณธรรมจริยธรรม แก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเข้าพรรษา ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางในทางการเมือง และไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ มีการจัดทำระบบบัญชี และการออม ทั้งปลูกฝังและส่งเสริมความมีวินัยในการออมแก่ผู้เรียนอยู่เสมอ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ เช่น ชุดการสอนสำเร็จรูป เอกสารการสอนของวิชาการงานอาชีพ และภาษาไทย การผลิตสื่อเพื่อใช้ในการเรียนการสอน ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน และมีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการแก่สถานศึกษาอื่นๆ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ ความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นธรรม โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรพัฒนา นำไปใช้ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วน ตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตรผู้เรียน และบริบทของชุมชน ผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาให้ถูกต้อง เน้นทักษะและกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม กับศักยภาพของผู้เรียน พัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมิน มีการศึกษาค้นคว้า หาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น การอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ มีการเผยแพร่เอกสารทางวิชาการ ให้ความร่วมมือด้านวิชาการ และวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการมุ่งมั่นทุ่มเท ในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้ ข้าพเจ้า นางสาวธัญชนกเนยคำ ได้รับรางวัล เหรียญเข็มเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี จากคุรุสภา และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ